ก็เดี๋ยวให้คุณลูกค้าแกะฝาด้านบนนะครับแล้วก็เข้าไปตรวจเช็คตัวเซนเซอร์ลูกรอยด้านในนะครับตัวฝาด้านบนมันก็จะมีน็อนตยึดอยู่2ตัวนะครับตรงนี้ให้คุณลูกค้าขันออกนะครับหลังจากขันตัวน,อน็อตออกแล้วนะครับแล้วก็สไลด์ฝาถอยหลังออกมานะครับ ก็จะมีตัวถังที่เก็บน้ําด้านบนนะครับที่มีน็อตยึดอยู่สามตัวนะครับให้คุณลูกค้าก็ถัดออกด้วยแล้วก็เอาตัวถังนี้ออกนะครับ ตัวเซนเซอร์ลูกลอยด้านในนะครับมันจะเป็นตัวสายสีแดงตัวนี้นะครับ Ora, ให้คุณลูกค้าครับใช้นิ้วดันเข้าไปนะครับเนี่ยครับมันจะมีขา,ขาวๆตรงนี้นะครับให้คุณลูกค้าใช้นิ้วครับดันเข้าไปแล้วก็มันจะมีขึ้นลงได้ครับนี่ครับมันจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยครับให้คุณลูกค้าใช้นิ้วครับดึงขึ้นนะครับแล้วก็ ถ่ายหน้าจอให้ผมดูก็ได้ครับว่าตัวหน้าจอขึ้นสาร,รกให้เติมน้ําอยู่ไหมนะครับก็ถ้าเราดึงขึ้นแล้วตัวสาร,รกหน้าจอยังขึ้นให้เติมน้ําอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวเซนเซอร์ลูกลอยน่าจะมีปัญหานะครับออก็นในส่วนตรงนี้อาจจะต้องส่งเครื่องมาเช็คที่ศูนย์นะครับผมแต่ถ้าเราดึงขึ้นแล้วตัวสาร,ร,รักหน้าจอหายนะครับก็เราอาจจะต้องมาดูว่ามีเศษสิ่งส่งปรงอะไรไปติดอยู่ไหมนะครับผมเพราะจากที่ผมดูรูปที่คุณลูกค้าส่งมานะครับมันจะมีค่อนข้างมีตะกานเยอะเลยนะครับ ตะกันมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับบางทีถ้ามีตะกันหรือสิ่งสกปรกไปไปอยู่นะครับมันอาจจะทําให้ตัวเซนเซอร์ลูกล้อยไม่ทํางานอันนี้ก็เป็นไปนได้ครับ